ในปี 2026 รถถังที่เคยเป็นตำนานอย่าง M41A3 Walker Bulldog ได้กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทันสมัยและน่าทึ่งยิ่งกว่าเดิม โดยการอัปเกรดใหม่นี้ถูกออกแบบเพื่อให้เข้ากับยุคอนาคต แต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกเอาไว้อย่างลงตัว วันนี้ช่อง CarCrafted จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับรถถังรุ่นพิเศษคันนี้อย่างละเอียด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก M41A3 รุ่นปี 2026 มาในโทนสีขาวเงางามสะท้อนแสงพร้อมการเคลือบผิวระดับ HD ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูแต่ทรงพลัง ตัวรถถูกจัดแสดงอยู่ในโชว์รูมสุดล้ำที่ตกแต่งด้วยกระจกใสและไฟเลดสีขาวบริสุทธิ์ที่เน้นให้เห็นถึงเส้นสายของรถถังอย่างชัดเจน แม้ M41A3 จะถือกำเนิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น แต่ในเวอร์ชัน 2026 นี้ได้ผ่านการปรับปรุงใหม่แทบทั้งหมด ตั้งแต่โครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์ระบบอาวุธและระบบควบคุมภายในโดยยังคงเอกลักษณ์ของรถถังเบาเอาไว้ ทำให้เหมาะสำหรับปฏิบัติการลาดตระเวนและภารกิจโจมตีแบบฉับไว เครื่องยนต์ของ M41A3 รุ่นใหม่นี้ใช้ระบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดกว่า 750 แรงม้าช่วยให้รถถังเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและเงียบมากกว่ารุ่นเดิมหลายเท่า ระบบช่วงล่างแบบใหม่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแบบไหนก็ตาม หอป้อมปืนหลักยังคงติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร เช่นเดิมแต่เพิ่มระบบเลเซอร์จับเป้าหมายและกล้องตรวจจับความร้อนเพื่อการยิงที่แม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกลเสริมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และระบบป้องกันโดรนในตัว ภายในรถถังได้รับการตกแต่งใหม่ด้วยจอควบคุมดิจิทัลแบบสัมผัส เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมระบบกันสะเทือน และมีระบบปรับอากาศครบครันเพื่อความสะดวกสบายของลูกเรือ ข้อมูลต่างๆ จะแสดงผลแบบเรียลไทม์ผ่าน HUD ที่แสดงบนกระจกด้านในช่วยให้ผู้ใช้งานควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น หนึ่งในไฮไลท์ของ M41A3 ปี 2026 คือระบบ AI ที่ช่วยประเมินสถานการณ์การรบแบบอัตโนมัติ เช่นการระบุเป้าหมายอัตโนมัติ การแจ้งเตือนการโจมตี และการจัดเส้นทางหนีภัยอย่างรวดเร็ว ระบบ AI นี้เรียนรู้จากข้อมูลการใช้งานจริงของทหารในสนามรบ ช่วยให้การตัดสินใจเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ประเทศไทยยังคงใช้ M41A3 ในหลายหน่วยงานทหารเพราะขนาดที่กระทัดรัดและเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนชายแดน หรือใช้ฝึกอบรมทหารใหม่ซึ่งรุ่น 2026 นี้จะยิ่งเสริมความสามารถให้กับกองทัพมากยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถถังรุ่นเก่าแต่ M41A3 Walker Bulldog 2026 ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีสามารถนำพาความคลาสสิกกลับมาได้อย่างสง่างาม พร้อมสำหรับสมรภูมิใหม่ในโลกยุคดิจิทัล หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถถัง หรือสนใจในเทคโนโลยีการทหารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรถยนต์รถถังหรือเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ชมกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ